นิ่ม
อืม
ฉันจะทำยังไงดีอะแก แม่ฉันป่วยหนัก ต้องใช้เงินรักษาเยอะมากเลย แกพอจะมีงานดีๆแนะนำให้ฉันไหม
ก็งานที่ฉันทำอยู่นี่ไงแก สบายสบาย เงินก็ดี ยิ่งผู้หญิงที่ไม่เคยผ่านมือผู้ชายมาอย่างแกอะขายความบริสุทธิ์ครั้งแรกอะได้ราคาดีเลยนะ
ไม่เอาอะ
แล้วจะทำยังไงล่ะ งานที่แกทำอยู่ทุกวันเนี้ยก็ได้วันละร้อยสองร้อย กว่าแกจะหาเงินมาได้อะแม่แกคงตายก่อนพอดี
นี่แก
ก็เพราะแกเป็นอย่างนี้ไงถึงได้จนอยู่อย่างเงี้ย
ทางเดียวที่จะรักษาแม่คุณได้ก็คือต้องรีบผ่าตัดเอาเนื้องอกออก
ต้องใช้เงินเท่าไหร่เหรอคะหมอ
เริ่มต้นที่แปดแสน นี่คือผลตรวจและรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะ
แม่ แม่เป็นยังไงบ้างคะ แม่เจ็บตรงไหนไหม นิ่ม ถ้าฉันสนใจอยากทำงานแบบแก ฉันต้องทำยังไงหรอ
สวัสดีค่ะเฮีย
มีอะไร
โอ๊ย ก็พาเด็กที่แนะนำไว้มาให้ไงคะเฮีย
ใคร
บีม เข้ามา คนนี้แหละค่ะเฮีย มือหนึ่งแน่นอน
เข้ามาใกล้สิ เป็นของมือหนึ่งจริงเหรอ งั้น เฮียขอเช็คของก่อนนะ
จะบ้าเหรอเฮีย ถ้าเช็คของก่อนก็ไม่ใช่มือหนึ่งหรอป้า คนนี้นิ่มรับรอง มือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ งั้น เฮียไปต่อรองราคากับลูกค้าก่อนนะ มือหนึ่งแบบเนี้ย จะเรียกราคาสูงๆหน่อย
แก แกต้องดูแลลูกค้าดีๆนะ อย่าทำให้ลูกค้าเขาไม่พอใจ ไม่อย่างนั้นน่ะ เฮียเขาอ่ะจะไม่ให้งานแกอีก เข้าใจไหม
ใช่เลยครับ คนนี้เลยครับเสีย สดสดซิงซิงเพิ่งมาใหม่เลยเฮีย ถูกใจเฮียไหมครับ
เอาคนนี้แหละ
จัดให้ครับเฮีย
จ่ายเงินเลย
ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะเฮีย สวัสดีเฮียเขาสิ
ดีค่ะ
มาสิ เดี๋ยวเฮียจะพาไปขึ้นสวรรค์
ไปเลย ไปเลย ไปสิ
วันนี้ถูกใจเสียมาก ไว้วันหลังเสียจะมาหาใหม่นะ
แก อย่าทำหน้าบอกบุญไม่รับแบบนั้นดิ เฮียเขาฝากค่าตัวมาให้ อะ นี่หมื่นหนึ่ง
โห ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ได้แค่ครั้งแรกเท่านั้นนะ ครั้งต่อไปอ่ะ ไม่ได้ราคานี้แล้ว เพราะแกอ่ะ ไม่ใช่ของสดแล้ว ไม่ใช่ของสดแล้ว
นิ่ม ฉันว่าฉันไม่อยากทำงานนี้แล้ว
คิดดีๆนะแก แกไปกับลูกค้าแค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ ก็ได้ตั้งหลายพันละ ได้เยอะกว่าที่แกเคยทำงานพิเศษมาเป็นเดือนๆอีก แม่แกอะรอเงินผ่าตัดอยู่ไม่ใช่หรอ ไปอย่าคิดมากเลย ไปกันเถอะ
นี่นิ่ม เดี๋ยวนี้เฮียไม่เห็นแกรับงานเลยนะ
หนูจะรับงานให้เหนื่อยทำไมล่ะคะเฮีย แค่หักค่าหัวจากเด็กที่หนูหามา หนูก็อยู่สบายอยู่ละ ดูอย่างอีบีมเพื่อนหนูดิ ค่าตัวมันเจ็ดพัน หนูก็หักกินเองห้าพัน
โห แล้วครั้งแรกล่ะ
สี่หมื่นนั่นเนาะค่ะเฮีย
นิ่ม แกทำกับฉันแบบนี้ได้ไงวะ แกก็รู้ว่าฉันต้องใช้เงินในการรักษาแม่ แกหักค่าหัวฉัน ฉันยังพอเข้าใจ แต่นี่มันแกให้มาแค่เศษเงินน่ะ มันไม่เกินไปหน่อยเหรอวะ
เงินที่ฉันแบ่งให้แกอ่ะ มันก็มากเกินพอสำหรับแกละ
แบ่งให้ แต่นี่มันเป็นเงินที่ฉันเอาตัวเข้าแลกมานะ
พวกมึงสองตัว อย่ามาทะเลาะกันที่ร้าน รบกวนแขกกูไม่เห็นเหรอ เอาไป
สวัสดีครับเฮียอัง ผมมาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เลยครับ
เสียเติร์ดจะมาแล้วทำไมไม่บอกนิ่มก่อนล่ะคะ
แหมนี่ลูกค้าประจำมานี่เคลื่อนติดเลยนะ
งั้นบีมขอตัวก่อนนะคะ
เฮียอังครับ วันนี้ผมขอน้องสาวคนนี้ดูแลผม
ไม่ได้นะ เฮียเติร์ดเขาเป็นแขกประจำของนิ่มอ่ะ
ผมเพิ่มให้สองเท่า
ได้เลยครับ
อีบีม มึงเจอกูแน่ บีม วันนี้มีแขกพิเศษ ห้าทุ่ม แกไปเจอที่ห้องหนึ่งศูนย์ห้านะ สวัสดีค่ะแม่ แม่ช่วยดูคลิปที่นิ่มส่งไปได้ไหมคะ ว่าคนในคลิปอะใช่บีมหรือเปล่า
แม่คะ เดี๋ยวหนูไปเรียนก่อนนะคะแม่ แม่เป็นอะไรคะ แม่ร้องไห้ทำไม
แกเอาเงินที่ไหนมารักษาแม่
หนูก็รับจ้างทั่วไปแหละค่ะแม่
ถ้าเงินที่รักษาแม่ มาจากการขายตัว แกก็ปล่อยให้แม่ตายไปเถอะ
แม่ แม่
ไม่ไปละอีกชวนมาหลายรอบแล้ว
อีนิ่ม อีเพื่อนทรยศ กูรักและไว้ใจมึงมาก มึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไง มึงเล่นสกปรกกับกูไม่พอ มึงยังเอาคลิปพวกนั้น ส่งให้แม่กูดูอีก มึงก็รู้ว่าแม่กูป่วยหนักขนาดนั้น ถ้าแม่กูเป็นอะไรขึ้นมา มึงรับผิดชอบไหวไหม
เอ้า ฉันส่งให้แม่แกเหรอ ขอโทษนะ ฉันคงส่งผิด มือมันคงลั่นไปส่งให้แม่แกเอง
มือลั่นเหรอ กูจะบอกให้โลกได้รู้ ว่ามึง คนอย่างมึงอะ ต้องเจออย่างนี้
กูไม่ได้ขาย อีบีม